เพราะหลงชุดนักศึกษา ถึงต้องมาหาทางเลิกกับเมีย วันนี้วันที่ 7 กันยายนนะครับ แสงเหนือเข้ามาดูทีมงานแยกคะน้าของแสงเหนือนะครับผม คะน้าแสงเหนือได้ 30 วัน ก็ได้เวลาแยกนะครับ คะน้าแสงเหนือก็ จะแยกห่างนิดนึงนะครับ เพราะเดือนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ แสงเหนือพกอะไรมาโอ้ตัวนี้ครับ เก่งหมัดเก่งหนอนใยผักได้ในผักกาดดองคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวนะครับ ใครจะแบ่งไปใช้ก็แบ่งแสงเหนือไปใช้ได้นะครับ สั่งเลย เดี๋ยวจะได้ตรวจงานเลย คะน้าแสงเหนือจะใช้การเหมานะครับ แยกจะให้เขาเหมาค่าแรงไปเลยนะครับ ไม่ได้จ้างเป็นรายวัน ดูการแยกก็แยกได้สวยดีนะครับ ต้นกระจะกระจะดีครับผม หน้าฝนแบบนี้แสงเหนือจะแยกห่างๆหน่อยนะครับผม หลังจากแยกแสงเหนือก็จะต้องใช้ยาหนอนแบบดีๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการล้างหนอนไปหนึ่งรอบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เอาเป็นแนวทางได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ